คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัชรพงศ์ รติสุขพิมล อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นผู้ดำเนินรายการครับ หัวข้อที่ผมจะมาเล่านะครับ เล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ฟังฟังในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ โดยที่หัวข้อจะคุยเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของ Green Fitness นะครับ ตั้งชื่อหัวข้อว่า Fitness สีเขียวนะครับ Green Fitness โลกก็เฟิร์ม คนก็เฟิร์ม ฟังดูแล้วนะครับ พอพูดถึงคำว่า Fitness เนี่ย คุณผู้ฟังคิดว่าหมายถึงอะไร จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า Fitness เนี่ยนะครับ ถ้าแปลตรงๆตามภาษาอังกฤษเนี่ย มันแปลว่าความเหมาะ ความเหมาะสม สมรรถภาพทางกาย ความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายนะครับผม แต่ว่าในบริบทของคนไทยเนี่ย ฟิตเนสเนี่ย เรามักจะนึกถึงสถานที่ใช่ไหมครับ สถานที่ออกกำลังกายนะเช่นไปวิ่งในฟิตเนสกัน ไปออกกำลังกาย ไปยกน้ำหนัก ไปเล่นเวทในฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือบริบทของคนไทยเนี่ย ฟิตเนสเนี่ย มันจะหมายถึงสถานที่ออกกำลังกายนะครับ ก็เลยนะครับ มาชวนคุณผู้ฟังเนี่ยนะครับ เล่าสู่กันฟังมาพูดคุยว่า เอ๊ะ แล้วสถานออกกำลังกายสีเขียว หรือสถานออกกำลังกายที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันควรจะมีลักษณะยังไงบ้างนะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันมีฟิตเนสที่ไหนบ้างนะครับ ที่มีความเป็น green หรือความเป็นฟิตเนสที่เป็นสีเขียว หรือที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่าสังคมเราเนี่ยนะครับ มีทั้งกระแสเรื่องของการตื่นตัวนะครับ ในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ทำอะไรก็ต้องคิดถึงการอะไรนะ ลดโลกร้อน ประหยัดพลังงานอะไรเงี้ยนะครับ ไม่สร้างความเดือดร้อนใช่ไหมครับ ให้กับโลก ไม่เบียดเบียนโลกอย่างเงี้ยนะครับ นะ เพราะฉะนั้น การดำเนินธุรกิจอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เรามักจะนึกถึง Green Business นึกถึงความเป็นสีเขียวมากขึ้นใช่ไหมครับ นอกเหนือจากว่ามันจะช่วยนะครับ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้วยนะครับ ในสายตาของผู้บริโภคนะครับ ทำนองเดียวกันนะครับปัจจุบันเนี่ยกระแสการออกกำลังกายเนี่ยก็ได้รับความนิยมขึ้นเหมือนกันใช่ไหมครับนะเราดูแลตัวเองกันมากขึ้น เราหาเวลานอกจากการพักผ่อนแล้วเนี่ยนอนหลับการอาหารทานรับประทานอาหารเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมครับหลายคนนะครับเรื่องที่ออกกำลังกายนะครับวิ่งเองตามสวนสาธารณะนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีสะดวกไม่มีพื้นที่อาจจะออกกำลังกายยกน้ำหนักลู่วิ่งอะไรเนี่ยไม่สะดวกมีที่บ้านเนี่ยก็มักจะไปสมัครสมาชิกใช่ไหมครับตามศูนย์ออกกำลังกายหรือที่เรียกว่า fitness center กันนะทีนี้เรามาดูนะครับว่าฟิตเนสสีเขียวเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงกันนะครับหรือว่าการออกกำลังกายในฟิตเนสเนี่ยเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยนะครับมันจะช่วย นะครับโลกเราใบนี้ได้ยังไงนะครับก็เลยจะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยนะครับไปรู้จักกับฟิตเนสนะครับรูปแบบใหม่ก็คือ Green Fitness หรือ Green Gym นะครับก็คือสถานออกกำลังกายที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับในหลายประเทศทั่วโลก ทีนี้ Green Fitness เนี่ยคืออะไรมันก็คือแปลตรงตัวคืออาจจะเรียกว่าฟิตเนสสีเขียวนะครับหรือว่า Eco Fitness Eco Friendly Gym ก็ได้นะครับในนี้เนี่ยผมขอใช้คำว่าฟิตเนสสีเขียวละกันหรือฟิตเนสรักโลกนะมันหมายถึงฟิตเนสที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดังนั้นเนี่ยนะครับทุกขั้นตอนนะครับในการดำเนินงานทุกขั้นตอนเนี่ยการก่อสร้างนะครับหรือการประกอบการการให้บริการเนี่ยจะให้ความสำคัญนะครับกับการลดผลกระทบเชิงลบที่มีต่อทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยลดผลกระทบเนี่ยให้ได้มากที่สุด เช่นการลดการใช้พลังงานลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่าใช้สารเคมีเนี่ยน้อยลงหรือใช้สารเคมีที่ เป็นสารอินทรีย์มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะช่วยก่อให้เกิดประโยชน์หลายด้านเช่นการสร้างพลังงานสะอาดนะครับการสร้างจิตสำนึกนะครับด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมให้กับสังคม รวมถึงถ้าฟิตเนสไหนเนี่ยประกาศตัวเองว่าฟิตเนสของฉันเนี่ยนะครับนะเป็นฟิตเนสรักโลกเป็น Green Fitness เนี่ยนะครับถ้าเกิดนักผู้บริโภคเนี่ยนะครับก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ด้วยนะครับก็สามารถอาจจะดึงดูดนะครับให้คนมาสมัครเป็นสมาชิกนะครับได้มากขึ้นเหมือนกัน ทีนี้แนวคิด Green Fitness เนี่ยเริ่มมาจากไหน นะครับแนวคิด Green Fitness เนี่ยถูกบุกเบิกเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมครั้งแรกเนี่ยในปีคริสตศักราช 2008 ก็ประมาณ 13 ปีมาแล้วนะครับโดยคุณอดัมโบเซลนะครับเป็นผู้ที่ก่อตั้งฟิตเนสขึ้นนะครับชื่อว่า The Green Micro Gym The Green Micro Gym เนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนอยู่ที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง แล้ว Green Micro Gym เนี่ยนะครับที่คุณอดัมตั้งเนี่ยมันมีความพิเศษยังไง ความพิเศษของฟิตเนสแห่งนี้นะครับอยู่ตรงที่การให้บริการจักรยานครับ เวลาเราไปฟิตเนสใช่ไหมมันก็ต้องมีอะไรนะดัมเบลมีอะไรยกน้ำหนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีที่มันเรียกว่า burn ใช่ไหมครับ cardio ออกกำลังกายก็มีพวกลู่วิ่งสายพานลู่ จักรยานที่ปั่นอยู่กับที่ใช่ไหมครับความพิเศษอยู่ตรงจักรยานครับ จักรยานที่คุณอดัมโบเซลเนี่ยพัฒนาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเราไปปั่นเนี่ยมันจะสามารถแปลงพลังงานที่เราปั่นจักรยานถีบจักรยานเนี่ยเป็นกระแสไฟฟ้าสำหรับใช้งานต่างๆได้ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราออกกำลังกายออกแรงปั่นจักรยานเนี่ยมันสามารถเก็บกระแสไฟฟ้าได้นะครับนะแต่ในปัจจุบันเนี่ยได้เปลี่ยนมาให้นะครับบริการเครื่องออกกำลังกายสร้างพลังงานได้นะครับจากบริษัท Sport Art แทนนะครับนอกจากนี้ ทางฟิตเนสเนี่ยก็มีธรรมเนียมปฏิบัติด้านการประหยัดพลังงานอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับโดยที่ โชคดีว่าได้รับความร่วมมือนะครับจากเหล่า member เหล่าสมาชิกเนี่ยนะครับที่ก็มีใจเนี่ยนะครับรักสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกันนะครับทำให้สามารถประหยัดพลังงานเนี่ยฟิตเนสแห่งเนี่ยได้มากถึง 888,000 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเลยหรือ 85% เมื่อเทียบกับฟิตเนสธรรมดาทั่วไปที่มีขนาดเท่ากันนะครับซึ่งเทียบเท่ากับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากเกือบ800 ตันทำให้ฟิตเนสแห่งนี้นะครับ carbon footprint เนี่ยมีเพียง1ใน10ของฟิตเนสทั่วๆไปนะครับ แต่ถามว่านะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความเป็น Green Fitness เนี่ยอาจจะไม่ได้มีรูปแบบที่มันตายตัวนะครับหรือมีองค์กรไหนที่มา checklist ว่าฟิตเนสของ you เนี่ยมีความเป็นสีเขียวมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเรามารวบรวมนะครับว่าความจะเป็น green ได้เนี่ยนะครับ Green Fitness เนี่ยมีลักษณะอย่างไร มันการดำเนินธุรกิจนะครับสถานออกกำลังกายอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างที่เรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่ามันไม่มีลักษณะที่ตายตัวแต่ว่าเดี๋ยวจะขอยกตัวอย่าง4แนวปฏิบัตินะครับให้คุณผู้ฟังฟังดังนี้นะครับ1ก็คือเรื่องของการฉลาดเลือกฉลาดใช้นะครับ แน่นอนเราพูดถึงฟิตเนสเนี่ยนะครับสมาชิกที่สมัครเข้าไปเสียเงินไปเขาต้องย่อมไปออกกำลังกายใช่ไหมครับดังนั้นเครื่องออกกำลังกายเนี่ยจะทำยังไงให้มันสามารถสร้างพลังงานหรือประหยัดพลังงานได้ก็แน่นอนนะครับมีนวัตกรรมเครื่องออกกำลังกายสร้างพลังงานคือโลกเราเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นนะครับบริษัทผลิตเครื่องออกกำลังกายเนี่ยก็ได้คิดค้นพัฒนาวางจำหน่ายเครื่องออกกำลังกายที่ช่วยประหยัดพลังงานนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กไว้นะครับใส่บ้านให้มันเปลืองค่าไฟใช่ไหมครับอย่างเช่นบริษัท Sports Art ที่เมื่อกี้ผมได้นำเรียนไปนะครับได้สร้างเครื่องออกกำลังกายรูปแบบใหม่อย่างเช่น elliptical คือเครื่องเดินวงรีเคยเห็นไหมครับในฟิตเนสที่เวลาเราออกกำลังกายเหมือนอยู่กับที่แล้วก็เท้าเราจะติดแป้นตลอดเวลานะครับหมุนขาเป็นวงกลมนะครับหรือว่าจักรยานที่ปั่นอยู่กับที่นะครับคือไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานภายนอกไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยนะครับนะพอเราปั่นไปเนี่ยไฟมันก็จะติดหน้าจอแสดงผลที่เป็นดิจิตอลเนี่ยก็ติดขึ้นมาเอง หรือว่าลู่วิ่งนะครับลู่วิ่งเนี่ยก็คิดค้นนะครับนวัตกรรมเครื่องวิ่งบนสายพานเนี่ยที่กินไฟน้อยกว่าลู่วิ่งปกติเนี่ยถึง 32% สาเหตุก็เพราะว่านะครับเพราะว่าในเครื่องออกกำลังกายเหล่านี้นะครับเรามีการติดตั้งเครื่องแปลงพลังงานขนาดเล็กที่จะทำการแปลงพลังงานจลน์ใช่ไหมครับจากการออกกำลังกายของผู้ใช้งานใช่ป่ะเราออกแรงพลังใช่ไหมครับกำลังในการออกกำลังกายในการถีบจักรยานถีบไอ้เครื่องปั่นวงรีเนี่ยนะครับพลังงานจลน์ตรงเนี้ยนะครับจากผู้ออกกำลังกายเนี่ยมาแปลงเป็นพลังงานสะอาดในรูปของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับซึ่งจะถูกส่งต่อเข้าระบบไฟฟ้าของเครื่องออกกำลังกายพอเข้าสู่ระบบไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันก็เก็บกักไว้สำหรับการทำงานของเครื่องนั่นเองทำให้ ไฟติดนะครับตรงหน้าจอแสดงผล นอกจากนี้นะครับก็ยังนำไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่แปลงไว้ได้เนี่ยนะครับเก็บไว้เนี่ย ส่วนเกินเนี่ยเอาไปใช้งานต่อกับเครื่องไฟฟ้าอื่นๆได้อีกด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับการเครื่องออกกำลังกายที่สามารถสร้างพลังงานได้เองนะครับจากแรงของเราเห็นป่ะจะเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้เสียเหงื่อฟรีๆใช่ไหมครับแต่เรายังสร้างพลังงานที่สะอาดขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ช่วยประหยัดไฟบ้านด้วย อีกประเด็นนึงนะครับที่อยากจะนำเรียนก็คือเรื่องของเสื่อออกกำลังกายรักโลก คุณผู้ฟังบางคนก็อาจจะไม่ได้เน้น burn หรือ cardio ใช่ไหมครับเข้าคลาสอะไรนะครับโยคะพิลาเทสใช่ไหมครับบางทีเนี่ยต้องมีเสื่อส่วนตัวหรือ mat ใช่ไหมครับเสื่อออกกำลังกายรักโลกก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งแล้วมันมีลักษณะยังไงอะครับเสื่อออกกำลังกายรักโลกเนี่ยหรือว่าเสื่อโยคะเสื่อที่เราจะใช้ในการยืด stretching เนี่ยนะครับทั่วไปเนี่ยท่านผู้ฟังทราบไหมครับทำมาจากอะไร ทำมาจากพลาสติก PVC ครับหรือที่เรียกว่า polyvinyl chloride นะครับซึ่งนะครับมีการเติมเขาเรียกว่าอะไรนะสารเสริมสภาพพลาสติกนะครับ plasticizer นะครับที่อาจจะหลุดปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อมได้ท่านลองจับพื้นผิวดูของเสื่อโยคะเนี่ยนะครับจะพบว่ามันมีความเป็นพลาสติกอยู่หน่อยๆนะครับแล้วมันสามารถหลุดปนเปื้อนเข้าสู่สิ่งแวดล้อมได้หากใช้ไปนานเข้านานเข้าพอดีมันทำปฏิกิริยากับเหงื่อของเราใช่ไหมครับนะพอใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับมันจะเกิดการผสมกันนะครับระหว่างเหงื่อของเรายางธรรมชาติหรือพลาสติกเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเสื่อมสภาพ นะครับคือเสื่อเนี่ยนะครับมันทำมาจาก TPE นะครับมันเรียกว่า Thermoplastic Elastomer นะครับซึ่งเสื่อแบบ TPE เนี่ยนะครับมันสามารถนำกลับมาหลอมเหลวขึ้นรูปใหม่ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไอเสื่อ TPE เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ 100% ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครคิดจะเริ่มต้นใหม่นะครับไปออกกำลังกายเนี่ยอยากจะหาเสื่อออกกำลังกายดีๆมาใช้สักผืนหนึ่งเนี่ยนะครับนะก็อยากจะให้มั่นใจได้ว่านะครับเราเลือกซื้อเสื่อเนี่ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆก็ควรจะเลือกใช้เสื่อนะครับที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติแทนเช่นยางพาราปอใช่ไหมครับปอกระเจาไม้ไผ่ซึ่งพวกเนี้ยนะครับสามารถนำมานะครับไปรีไซเคิลใหม่ด้วยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับไปฟิตเนสนะครับเรามีเครื่องออกกำลังกายนะหรือผู้ประกอบการเจ้าของฟิตเนสจะเตรียมเสื่อโยคะไว้ให้กับสมาชิก ตัวน้ำยาทำความสะอาดครับแน่นอนน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยนะครับก็ควรจะปราศจากสารเคมีอันตรายความสะอาดของฟิตเนสเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับในการตัดสินใจเลือกนะครับว่าลูกค้าหรือผู้บริโภคอาจจะสมัครสมาชิกฟิตเนสที่นี่ไหม เพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ยนะครับเรื่องความสะอาดไม่ควรถูกมองข้ามหรือเพิกเฉยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะมีสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายซึ่งถือว่านะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพใช่ไหมครับบางทีโอ้โหน้ำยาทำความสะอาดกลิ่นแรงกลิ่นฉุนมากก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศด้วยกลิ่นไม่ดีใช่ไหมครับทำให้ระบบนิเวศอาจจะเสียสมดุลได้และยิ่งถ้าอยู่ในระบบปิดใช่ไหมครับเครื่องปรับอากาศอย่างเงี้ยนะครับสูดเข้าไปบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยดังนั้นนะครับผลิตภัณฑ์นะครับทำความสะอาดเนี่ยนะครับที่ดีเนี่ยก็ควรจะปราศจากนะครับนะพวก VOC ที่เรียกว่า Volatile Organic Compounds นะครับเพื่อดีที่สุดต่อสุขภาพของคนในฟิตเนสแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับนะ นอกจากนี้นะครับนะฟิตเนสเนี่ยพอออกกำลังกายเสร็จมันก็ต้องมีพวกขายอาหารจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มใช่ไหมครับนะพวกผลิตภัณฑ์อาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยก็อาจจะช่วยได้โดยการอุดหนุนท้องถิ่นใช่ไหมครับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้หรืออาหารที่จำหน่ายเครื่องดื่มที่จำหน่ายในฟิตเนสเนี่ยนะครับก็ควรจะสนับสนุนจากแหล่งผลิตในท้องถิ่นนะครับซึ่งช่วยลดระยะทางในการขนส่งนะครับนะแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็ลดมลพิษนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างทางได้หรือว่านะครับนะตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีนมสลัดผักพวกออร์แกนิกเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับก็จะเลือกเอาอาหารที่มาจำหน่ายในฟิตเนสเนี่ยครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกัน นะครับ นะหัวใจสำคัญอีกอันนึงของการประกอบการฟิตเนสเนี่ยนะครับที่ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับให้ความ นะครับสนใจอย่างนึงคือเรื่องของการค่าใช้จ่ายใช่ไหมฟิตเนสเนี่ยโอ้โหแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยนะครับค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมหาศาลเลยใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงนะครับให้สามารถประหยัดนะครับลดค่าน้ำค่าไฟได้ก็คือต้องมีการประหยัดน้ำประหยัดไฟนั่นเองดังนั้นเนี่ยความเป็นฟิตเนสสีเขียวอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็อาจจะตั้งเป้าโดยการที่ลองรณรงค์ลดการใช้น้ำรณรงค์ให้ประหยัดไฟนะครับ นะก็อาจจะรณรงค์ให้สมาชิกเนี่ยผู้ใช้บริการเนี่ยมีความรับผิดชอบนะครับต่อการใช้พลังงานต่างๆภายในฟิตเนสนะครับบางทีเนี่ยเราออกกำลังกายฟิตเนสบางที่เนี่ยมีห้องอาบน้ำให้ใช่ไหมครับก็อาจจะติดรณรงค์นะครับว่าให้ใช้น้ำเท่าที่จำเป็นนะครับปิดน้ำให้สนิทนะครับเมื่อตอนถูสบู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาบน้ำล้างตัวเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการเปิดไฟนะครับฟิตเนสบางที่เนี่ยนะครับนะเป็นพื้นที่กว้างเลยนะครับอาจจะติดหลอดไฟเยอะแต่ถ้าบางทีเนี่ยจุดไหนที่นะครับไม่ได้มีผู้มาใช้เนี่ยนะครับถ้าเราเป็นสมาชิกเนี่ยก็อาจจะช่วยประหยัดไฟในการปิดนะครับปิดไฟปิดพัดลมหรือว่าใช้เครื่องปรับอากาศเนี่ยเท่าที่จำเป็นนะครับปิดสวิตช์ถอดปลั๊กเครื่องออกกำลังกายและเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆเมื่อเลิกใช้นะครับฟิตเนสบางที่เนี่ยจะติดป้ายเลยนะครับถ้าเราออกกำลังกายบนเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกลู่วิ่งสายพานที่ยังเสียบปลั๊กอยู่กับปลั๊กบ้านเนี่ยก็จะติดป้ายขอความร่วมมือเลยว่านะครับออกกำลังกายเสร็จเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ช่วยถอดปลั๊กด้วยพอคนใหม่มาเล่นมาวิ่งมาออกกำลังกายเนี่ยครับก็เสียบปลั๊กตรงนี้ก็จะช่วยได้ประหยัดพลังงานได้เหมือนกัน นอกจากนี้นะครับการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ช่วยประหยัดพลังงานนะครับอย่างเช่น ฟิตเนสมีห้องอาบน้ำใช่ไหมครับก็อาจจะติดตั้งหัวฝักบัวหรือว่าก๊อกน้ำแบบประหยัดน้ำนะครับนะหลอดไฟ LED อะไรเงี้ยนะครับเครื่องปรับอากาศระบบอินเวอร์เตอร์แล้วก็ตรวจสอบนะครับรักษาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้ใช่ไหมครับโดยเฉพาะเรื่องของหัวฝักบัวเนี่ยอาบน้ำเนี่ยนะครับหลายท่านนะครับโอ้ออกกำลังกายมาเหงื่อท่วมเลยใช่ไหมครับโหถ้าได้เปิดน้ำแรงๆแอร์เย็นๆชื่นใจเนี่ยโอ้โหนะครับมันจะสบายตัวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าการใช้หัวฝักบัวแบบก๊อกประหยัดน้ำเนี่ยตรงนี้นะครับก็อาจจะช่วยประหยัดค่าน้ำได้เหมือนกัน นะครับนะแล้วก็ นอกจากประหยัดน้ำประหยัดไฟแล้วเรื่องของการลดขยะแน่นอนลองคิดดูนะครับถ้าเราไปฟิตเนสเนี่ยมันจะมีขยะอะไรบ้าง นะครับนะบางฟิตเนสบางที่ใช่ไหมครับก็จะมีจุดบริการน้ำเปล่าใช่ไหมครับน้ำเย็นๆที่เป็นตู้กดแล้วก็กดแก้วกระดาษที่เป็นทรงกรวยอย่างนั้นใช่ไหมครับแทนที่เราจะนะครับบริการตรงนี้นะครับก็อาจจะแก้ปัญหาตรงที่ว่านะครับฟิตเนสเนี่ยนะครับเตรียมตู้น้ำดื่มไว้นะครับแล้วก็ให้เฉพาะลูกค้าที่พกกระบอกน้ำมาเองคือช่วยลดกระดาษโดยที่ไม่ต้องเตรียมแก้วกระดาษที่เป็นกรวยสีขาวนึกภาพออกใช่ไหมครับนะตรงนั้นถ้าเกิดว่าลดตรงนั้นได้เนี่ยจะประหยัดกระดาษมหาศาลใช่ไหมครับการเตรียมแก้วกระดาษให้เนี่ยนะครับสมาชิกนะหิวน้ำทีก็นะครับหยิบกรวยแก้วกรวยกระดาษมาทีแล้วก็ทิ้งขยะทีขยะมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าการที่ลูกค้าเนี่ยนะครับพกกระบอกน้ำมาเองแทนการจำหน่ายขวดพลาสติกหรือว่ากรวยกระดาษสีขาวหรือว่าเครื่องดื่มกระป๋องต่างๆเนี่ยนะครับก็จะช่วยนะครับลดปริมาณขยะได้เยอะเลย หรือว่านะครับอาจจะตั้งถังแยกขยะก็ได้อันนี้นะครับเป็นถังขยะสำหรับกรวยกระดาษที่ดื่มน้ำแล้วหรือว่านี่เป็นพวกเครื่องดื่มกระป๋องกาแฟกระป๋องเครื่องดื่มชูกำลังกระป๋องหรือว่าในนี่เป็นสำหรับพวกขวดแก้วใช่ไหมครับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มให้พลังงานที่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับพยายามจัดตั้งถังขยะแยกประเภทให้ชัดเจนตรงนี้เพราะว่าจะได้ง่ายนะครับในการส่งต่อไปรีไซเคิลได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของการออกแบบก่อสร้างอย่างยั่งยืนขั้นตอนแรกสุดเลยนะครับถ้าเรานะครับนะวางแผนที่จะเปิดฟิตเนสเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยนะครับต้องใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เลือกวัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพยายามปูพื้นด้วยอะไรครับไม้ไผ่ไม้ก๊อกแผ่นยางธรรมชาติพวกนี้นะครับทาอาคารนะครับด้วยสีที่มันแบบไม่อมความร้อนใช่ไหมครับนะมีการควบคุมงานในระหว่างการก่อสร้างนะครับจัดเสร็จวัสดุอย่างเหมาะสมนะครับมีระบบการจัดการอาคารแบบอัตโนมัตินะครับช่วยควบคุมระบบไฟระบบปรับอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟิตเนสบางที่อาจจะมีพื้นที่นอกอาคารใช่ไหมครับเป็นพวก outdoor นะครับก็ควรจะปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา มีหน้าต่างนะครับให้ผู้ออกกำลังกายเนี่ยได้รับชมวิวทิวทัศน์นะครับไม่ใช่เป็นอาคารทึบนะครับนะพอมีหน้าต่างเนี่ยมันทำให้ดูโปร่งแล้วก็สามารถประหยัดพลังงานประหยัดเวลากลางวันเนี่ยครับแสงแดดส่องเข้ามาเนี่ยก็ช่วยประหยัดไฟได้ด้วยมันเพิ่มความสดชื่นได้ด้วยนะครับสร้างความกระปรี้กระเปร่าเปิดรับแสงนะครับเปิดรับลมจากธรรมชาติอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างนะครับฟิตเนสสีเขียวเนี่ย Green Fitness ในต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวจะขอนำเสนอสัก2ที่ละกันนะครับที่แรกนะครับชื่อว่า Terra Hale T E R R A H A L E Terra Hale เนี่ยนะครับอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับจะเป็น Green Fitness ที่รักโลกด้วยการใช้เครื่องออกกำลังกายที่สามารถสร้างพลังงานได้โดยการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของสมาชิกจะคอยประมวลผลยอดพลังงานไฟฟ้าที่สมาชิกเนี่ยทำได้ เราสมัครสมาชิกนี้นะครับเรารู้เลยโอ้โหนะครับวันนี้เราสร้างไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าได้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วมันจะเป็นแรงจูงใจนะครับกระตุ้นนะครับให้เราอยากออกกำลังกายเนี่ยมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ที่ Terra Hale เนี่ยนะครับก็อุปกรณ์ต่างๆในฟิตเนสก็ผลิตมาจากวัสดุรีไซเคิลน้ำยาทำความสะอาดสบู่แชมพูยาสระผมเนี่ยก็เป็นแบบออร์แกนิก แล้วก็มีกฎเลยนะครับห้ามใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งภายในฟิตเนสนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของ Green ที่ชื่อว่า Green Fitness Studio อันนี้อยู่ที่นะครับนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก็จะเป็นฟิตเนสสีเขียวนะครับรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้เครื่องออกกำลังกายที่สามารถสร้างพลังงานได้ปูพื้นนะครับด้วยไม้ไผ่และยางรีไซเคิลติดตั้งฝักบัวอาบน้ำแบบ low flow นะครับให้ flow มันต่ำนะครับระดับต่ำมีอินฟราเรดซาวน่าที่มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีบริการน้ำผลไม้แบบออร์แกนิกให้แก่ผู้มาใช้บริการนะครับถามว่า Green Fitness เนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยมันดียังไงแน่นอนนอกจากประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับฟิตเนสสีเขียวหรือฟิตเนสรักโลกเนี่ยก็ยังมีข้อดีอื่นๆอีกมากทั้งต่อเจ้าของผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคหรือว่าสมาชิกตัวอย่างเช่นแน่นอนค่าน้ำค่าไฟของฟิตเนสเนี่ยจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดสุขภาพของบุคลากรสุขภาพของสมาชิกเนี่ยจะไม่ถูกนะครับทำลายด้วยสารเคมีที่อันตรายต่อร่างกาย และก็อย่างที่3นะครับภาพลักษณ์ขององค์กรภาพลักษณ์ของบริษัทแน่นอนการที่นะครับผู้บริโภคได้รับรู้โหฟิตเนสเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะช่วยเพิ่มอุปสงค์สร้างความมีชื่อเสียงทำให้ดึงดูดนะครับลูกค้าหรือสมาชิกที่เขารักสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็สนใจที่อยากจะมาสมัครด้วยเหมือนกัน นะครับแล้วก็เมื่อการออกกำลังกายเนี่ยพอมันสร้างพลังงานสะอาดได้เนี่ยมันก็เราก็จะเกิดความโหกระตือรือร้นฉันต้องไปวิ่งไปสะสมตั้งเป้าไว้ว่าเดือนนี้ฉันจะวิ่งเพื่อผลิตไฟฟ้าได้กี่วัตต์กี่วัตต์อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ายิ่งออกกำลังกายมากก็ยิ่งสร้างพลังงานบริสุทธิ์ได้มากนะครับนะแล้วก็ บุคลากรนะครับเจ้าหน้าที่หรือว่า member เนี่ยนะครับก็จะเกิดความตระหนักต่อการอนุรักษ์นะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมพอเราไปเล่นสมาชิกฟิตเนสเนี่ยเป็นสมาชิกที่นี่นานๆเนี่ยเราก็จะซึมซับนะครับความนะครับตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมด้วยในตัวนั่นเองนะครับนะสรุปนะครับการดูแลรักษาสุขภาพกายเนี่ยครับรูปร่างของเราเนี่ยก็สามารถทำควบคู่กันไปได้กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ Green Fitness นี้นะครับซึ่ง Green Fitness เนี่ยก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งทางธุรกิจนะครับที่ได้เอา2กระแสที่กำลังมาแรงคือกระแสรักโลกและกระแสรักตัวเองเข้ามานะครับไว้ด้วยกันดังนั้นนะครับถ้าเราอยากจะมีฟิตเนสเป็นของตัวเองนะครับในมุมผู้ผลิตหรือว่านะครับอยากจะถ้าเป็นผู้ผลิตเนี่ยอยากเปิดฟิตเนสเองก็ลองเอาแนวคิดนี้ไปใช้ดูก่อนนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากจะเป็นผู้บริโภคอยากจะลองเลือกนะครับเป็นสมาชิกฟิตเนสสักที่หนึ่งก็ลองเลือกดูฟิตเนสที่มีความเป็น green หรือความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผมตรงนี้ แน่นอนนะครับจะเห็นว่าการที่เป็นฟิตเนสสีเขียวได้เนี่ยมันก็ต้องมี ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงใช่ไหมครับของออร์แกนิกเนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจจะมีราคาสูงกว่าที่ไม่ออร์แกนิกใช่ไหมอะไรก็ตามที่เป็นเคมีเนี่ยนะครับมันจะถูกกว่าที่เป็นออร์แกนิกดังนั้นเนี่ยมันก็คือเกิดภาวะ trade-off ได้อย่างเสียอย่างใช่ไหมครับแน่นอนเพราะว่า Green Fitness เนี่ยเขาอาจจะมีต้นทุนประกอบการเนี่ยสูงกว่าฟิตเนสที่แบบไม่ได้ green เพราะฉะนั้นพอต้นทุนสูงเนี่ยนะครับนะราคาหรือว่าค่าสมัครสมาชิกรายปีเนี่ยนะครับก็อาจจะสูงกว่าที่อื่น นะครับมันเลยเกิดที่เรียกว่าภาวะ trade off ได้อย่างเสียอย่างนะครับนะเราจ่ายแพงแต่ว่าก็แลกมาด้วยกับความที่นะครับฟิตเนสเนี่ยสีเขียวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับก็ลองดูนะครับหากนะครับคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนที่รักออกกำลังกายลองเอาวิธีข้างต้นเนี่ยไปปรับใช้ในการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสนะครับหรือว่า นะครับในมุมมองของผู้ผลิตนะครับหรือมุมมองของผู้ประกอบการนะครับตรงนี้หรือว่านะครับถ้าเกิดว่าอยากจะออกกำลังกายอย่างรักโลกจริงๆนะครับนะถ้าเราไม่ได้เข้า Green Fitness นะทำอย่างไรก็อย่างเช่นเราไปสามารถออกกำลังกายที่สวนสาธารณะเองก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเดินนะครับเดินเก็บขยะวิ่งเก็บขยะดำน้ำเก็บขยะก็ได้แล้วก็นะครับใช้ชุดและอุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ยนะครับที่ทำมาจากเส้นใยธรรมชาตินะครับพลาสติกรีไซเคิลหรือว่าชุดออกกำลังกายเนี่ยใส่วิ่งเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ให้หนามากใช่ไหมครับนะไปวิ่งอากาศเมืองไทยอากาศร้อนเนี่ยใส่เสื้อบางๆก็ได้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราใส่เสื้อหนาๆหลายๆชิ้นเนี่ยเวลาออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเอาไปซักเนี่ยการที่ใส่เสื้อผ้าหลายชิ้นเนี่ยมันก็เปลืองน้ำเปลืองไฟในการซักผ้าด้วยเหมือนกัน นะครับแล้วก็เรื่องการดื่มน้ำนะครับถ้าเรามีขวดส่วนตัวกระบอกส่วนตัวเนี่ยนะครับก็จะช่วยประหยัดเรื่องขยะนะครับเรื่องการซื้อน้ำเป็นขวดใหม่หรือว่าใช้แก้วกระดาษได้ นะครับผม นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของ Green Fitness นะครับ Fitness สีเขียวคนก็เฟิร์มโลกก็เฟิร์มถ้าเราทำได้ตามนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้หมดเวลาแล้วท้ายสุดนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณมนัชยาชูยิ่งสกุลทิพย์นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำหรับการช่วยผมนะครับในการค้นคว้ารวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาพูดคุยนำเรียนให้กับคุณผู้ฟังฟังในเช้าวันนี้ครับ และก็วันนี้นะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชรพงษ์ ณติสุขวิมลต้องขอลาไปก่อนขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ